บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด ถือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ดูข้าวหลายวันแล้วนะครับผมพี่น้อง เย็นนี้พาไปเลาะเบิงทุ่งนาบ่าวไทโส้นะครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับพี่น้อง ข้าวนาปีนะครับผมนาปีนะครับ โอ้นะผม อายุก็ สองเดือนกว่าๆแล้วนะ เอฟ ซี นะ นี่นะครับผมบรรยากาศยามแลงนะครับ เก็บบรรยากาศยามแลงมาฝากนะครับผมสำหรับท่านใด เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ ชอบบรรยากาศแบบทุ่งนาทุ่งนานะครับผม ก็มาชมกันได้นะ เอฟ ซี นะ ชมยาวๆนะครับผม เป็นข้าวนาปีอันนี้เป็นข้าวนาหวานนะ เอฟ ซี นะ ก็ชมหลายครั้งแล้วนะครับผมบางครั้งอาจจะชมแล้วแหละนะครับผม แต่วันนี้มาอัปเดตดูว่าข้าวใหญ่สำเร็จแล้วนะครับ เอฟ ซี นะ ใบไหนหน่อยครับใบไหนนะครับ อะไร ถ่ายคลิปดิ เอาเลยเลย กินเลยเออเดี๋ยวเล่นด้วย นะ ทีมงานเรียกมากินข้าว เอฟ ซี บัตรเอ็นไนครับนะบัตรเอ็นไน อันนี้ต่อมาเป็นบ้านผมนะครับผมนี่เป็นทุ่งนา ของบ่าวไทโส้โอ้นก นะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม ชมทุ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินรอบๆทุ่งนาเลยนะครับ เอฟ ซี ตัวท่านนะ จะเห็นบรรยากาศทุ่งนากว้างๆนะครับผมบรรยากาศยามแลงยามแลงนะครับ เอฟ ซี ก็ทำคลิปให้ชมนะครับผม สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อืมใส่ปุ๋ยแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เอฟ ซี ปุ๋ยแล้วหนึ่งครั้งนะครับผม นี่เป็นข้าวเหนียวหนองคายนะครับผม เหนียวหนองคายนะครับ แล้วก็เป็นข้าวข้าวข้าว ข้าวกขสิบห้าครับ ต่อไปเป็นข้าวกขสิบห้า กขสิบห้าก็ใส่ปลูกไว้ขายนะสิให้ขายนะครับผม นี่นะครับสินะ เห็นแล้วสบายตานะ ผมว่านะครับ น้ำก็พอดีนะ เอฟ ซี นะ เป็นนาแบบขั้นบันไดนะ เอฟ ซี ไม่ใช่เป็นที่ราบนะเป็นขั้นบันได ส่วนนี้เป็นของพื้นบ้านนะครับของไอ้น้องกันนี่นะครับผม เอฟ ซี นี่ ก็เป็นของพื้นบ้านกันนะครับ เอฟ ซี สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผม ยังไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะครับ พามาชมนะครับผม โอ้โอ้ปลาโอ้ปลา เอฟ ซี ปลาครับผม คือจะไม่ใส่ อ่าที่ใส่เฉพาะใส่คือเป็นใส่เฉพาะปุ๋ยเคมี เอฟ ซี นะ ไอ้พวกยาฆ่าหอยพวกเคมีพวกฆ่าหญ้าไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีนะครับผม พวกหอยกุ้งหอยปูปลานี่กินได้สบายนะ เอฟ ซี ใส่เฉพาะปุ๋ยเคมีนะครับผม พื้นที่ที่ทำนานี่ก็ ตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบสองไร่นะ เอฟ ซี นะ ประมาณยี่สิบสองไร่ทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี เป็นนาหวานหมดเลยนะครับผม ปีนี้ที่ว่าเป็นเป็นนาปีที่ อ่าปัญหาเรื่องหอย อ่าเรื่องวัชพืชนี่น้อยมากครับปีนี้ที่ว่า เจียวนะครับผม นี่ก็เป็น อ่ามันเป็นนาแบบขั้นบันไดนะพี่นะขั้นบันได พอมันจะสูงจากข้างบนลงมาข้างล่างไอ้ทีนะลงมาข้างล่าง ตรงนั้นจะเป็นห้วยเป็นห้วยนะครับผมเป็นห้วยนะครับผม น้ำห้วย ปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วมนี่จะไม่มีนะไอ้ทีนะไม่มีนะครับผม ปัญหาของชาวนาแถวนี้ก็คือ หอยหอย หอยแล้วก็พวกวัชพืชพวกหญ้าต่างๆนะครับ เอฟ ซี เป็นปัญหาสำคัญนะครับหอยนี่เป็น อันดับหนึ่งครับแต่ ตอนที่ข้าวออกผลออกมาออกออกเม็ดเมล็ดนะครับก็จะมีนกนะครับนกมากินเมล็ดข้าวนะครับผม ปัญหานะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ชมแบบยาวๆเลยนะครับผม อันนี้เป็นกขสิบห้า เอฟ ซี อันนี้เป็นกขเจ็ดสิบเก้าตัวนี้เป็นกขเจ็ดสิบเก้าแหละเป็นข้าวเจ้าเหมือนกันนะครับผม ข้าวเจ้าอายุสั้นกว่าตัวนี้ นะครับผมกขสิบห้าก็เอาไปขายปลูกไปขาย เอฟ ซี นะ ส่วนข้างห้วยก็เป็นกขสิบห้าเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี พูดเร็วแน่นะครับเด้อพูดเร็วแน่นะครับก็ ขออภัยนะครับผมกับเบิ้งภาพออกประกอบน้ำนะครับ เพราะว่า ก็ยังเป็นนะยังเป็นมาตั้งเกิดเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับผม เรียกว่าลิ้นไก่สั้นนะครับ เอฟ ซี ลิ้นไก่มันสั้นนะครับผมบอกเลยบริษัทมันเลยนะครับผม ก็กราบขอโทษขออภัยนะครับ เอฟ ซี ความตั้งใจก็จะให้หูจักอะไรแต่ว่าบางทีมันก็ ขอเลี้ยวในน้อยนะครับผม เอฟ ซี นะ คงไม่ว่ากันนะครับผม เอฟ ซี <laughs> นะครับ เดี๋ยวก็ ขอบคุณครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ ทุกการแชร์นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านก็ เปรียบเหมือนผู้มีพระคุณนะครับผม เปรียบเหมือนผู้มีพระคุณกับ ทางช่องบ่าวไทโส้นะครับผม ทำให้พอมีรายได้นะครับผมพอได้ซื้อขนมนะ เอฟ ซี นะ ต่อเดือนนะครับ ที่เข้ามาชมแล้วก็ชมโฆชมชมคลิปแล้วก็ชมโฆษณานะครับผม ซึ่งทางช่องบ่าวไทโส้นะครับผมก็ อ่าคอนเทนต์หลักก็คือ อ่าการทำความดีนะครับผมมอบโอกาสให้กับสังคมนะครับช่วยเหลือผู้อื่นนะครับผม เอฟ ซี แล้วก็เป็นคอนเทนต์ทั่วๆไปนะ เอฟ ซี นะมีอะไรก็ถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชมกัน ในชีวิตประจำวันนะครับผมไม่ได้ ว่าต้องเป็นคอนเทนต์เฉพาะทางนะครับผมเป็นคอนเทนต์ทั่วไปเน้นไปทางทำความดีนะ เอฟ ซี ก็งั้นก็ฝากติดตาม อ่าช่องบ่าวไทโส้เนาะแล้วก็ทีมงานด้วยครับทีมงานด้วยครับผม ทีมงานของทีม YouTube ทำความดีนะครับผม หรือว่า YouTube จิตอาสา เอฟ ซี นะ ก็ฝากไปติดตามทุกช่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องเอ่อ ในโพธิชาแนลนะครับผมช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับผม อ่าโกโก้ไลท์นะครับแล้วก็เอกกี้ซียูรวมไปทางผมบ่าวไทโส้นะ เอฟ ซี ซึ่งเราเป็นทีม YouTube เอ่อเน้นคอนเทนต์ไปทาง อ่า YouTube จิตอาสานะครับ เอฟ ซี นะ เป็น YouTube จิตอาสาช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่ยัง เอ่อขาดโอกาส เอฟ ซี อย่างเช่นพวกห้องน้ำพวกที่อยู่อาศัยนะครับผม อ่าปัจจัยห้านะเอ้ย นะครับผมเพื่อ แล้วเขาเรียกว่าอะไรนะ เออนั่นแหละครับ คือที่ยังขาดแคลนยังไม่มีนะครับพวกเราก็จะคอยไปเติมเต็มให้กับบุคคลเหล่านั้นนะ เอฟ ซี นะ นะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้ก็พามาชมพามาพูดคุยนะครับผม เอ่อ เกี่ยวกับช่องบ่าวไทโส้แล้วก็ทีมงานนะ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับที่รับชมและ ติดตามรอครับรอสวัสดีครับ